ข้อความในอังคุตตรนิกายติกนิบาตมังคลวรรคที่ห้า สุปุพพัณหสูตรข้อห้าร้อยเก้าสิบห้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในเวลาเช้า เวลาเช้านั้นก็เป็นเวลาดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในเวลากลางวัน เวลากลางวันนั้นก็เป็นเวลาดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในเวลาเย็น เวลาเย็นนั้นก็เป็นเวลาดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นเป็นฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี และเป็นการบูชาดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย บุคคลทั้งหลายทำกรรมประกอบด้วยความเจริญแล้ว ท่านเหล่านั้นได้ประโยชน์อันประกอบด้วยความเจริญ ถึงซึ่งความสุขงอกงามในพระพุทธศาสนาเป็นผู้หาโรคมิได้สำราญกายใจพร้อมด้วยญาติทั้งมวล จบมังคลวรรคที่ห้า เช้านี้เป็นเช้าที่ดีไหมคะ ไม่ต้องไปคิดถึงฤกษ์งามยามดีอะไรทั้งหมดนะคะแต่ขึ้นอยู่กับกุศลจิตเกิดขณะใด ในตอนเช้าก็เป็นเช้าดีในตอนกลางวันก็เป็นกลางวันดีในตอนเย็นก็เป็นเย็นดีแต่ว่าต้องเป็นผู้ละเอียดนะคะอย่าคิดเพียงเรื่องทานกุศล อย่างเดียวว่าได้กระทำแล้วตอนเช้าได้กระทำแล้วตอนกลางวันหรือว่าได้กระทำแล้วตอนเย็น แต่กาย วาจาและใจด้วย ที่จะต้องพิจารณาว่าเช้านี้นะคะเป็นเช้าดีหรือเปล่า ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าใจในเรื่องเหตุและผลนะคะก็จะได้ทราบว่า ฤกษ์ดีเวลาดีมงคลดีทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือขณะจิตที่เป็นกุศลไม่ว่าจะเป็นขณะใดทั้งตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็น จริงไหมคะ แต่ว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงสี่สิบห้าพรรษา มีประโยชน์สำหรับผู้ที่น้อมรับฟังพระธรรมด้วยความเคารพ คือเป็นผู้ที่น้อมประพฤติปฏิบัติตามเป็นการบูชาพระคุณของพระผู้มีพระภาคอย่างสูงสุด ตามข้อความที่ตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใดเวลานั้นเป็นฤกษ์ดีมงคลดีสว่างดีรุ่งดีขณะดียามดีและเป็นการบูชาดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย ไม่ใช่ให้ทำอย่างอื่นเลยนะคะแต่ว่าให้ประพฤติธรรมคือการเจริญกุศล แต่ว่า ตามความเป็นจริงนะคะทุกคนก็ยังมีกิเลสอยู่ เพราะฉะนั้นกุศลแต่ละประการที่ได้ฟังเนี่ยค่ะเป็นการเห็นประโยชน์ของกุศลในขั้นของการฟัง และในขั้นของการพิจารณานะคะแต่ว่ายากที่จะเกิดได้บ่อยๆแต่ก็ยังดีใช่ไหมคะคือเมื่อฟังแล้วพิจารณาในเหตุในผลให้เข้าใจเพื่อจะเป็นการเกื้อกูลปรุงแต่งให้เกิดกุศลในแต่ละประการเพิ่มยิ่งขึ้น แต่ถ้ามีการฟังน้อยการพิจารณาน้อยเนี่ยค่ะก็ไม่มีกำลังพอที่จะเป็นสังขารขันธ์ปรุงแต่งให้กุศลเจริญขึ้นได้ กุศลของแต่ละคนจะเจริญขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสติเกิด ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเป็นการศึกษารู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆนะคะไม่ใช่เพียงในขั้นของการฟังหรือว่าในขั้นของการพิจารณาเท่านั้น